โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ และเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ภายใต้การบริหารสถานศึกษาของท่านดรวิชัยมานพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ โครงการส่งเสริมพัฒนา สถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียนและปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่หนึ่ง ด้านนโยบาย มีการกำหนดนโยบาย เป้าหมายการพัฒนา สภาพแวดล้อมในโรงเรียน มีแผนงานในการส่งเสริมพัฒนา สภาพแวดล้อมในโรงเรียน โดยกำหนดผู้รับผิดชอบ ในการดำเนินกิจกรรมอย่างชัดเจน มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชุมชน ให้การส่งเสริมสนับสนุน ทั้งยังมีนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่เป็นแบบอย่างได้ ด้านที่สอง ด้านอาคาร สถานที่ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง ความสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม มีการจัดบริเวณโรงเรียนโดยรอบ ให้สะอาด เป็นระเบียบ สวยงามในทุกสถานที่ ได้แก่ โรงอาหาร อาคารอเนกประสงค์ สนามกีฬา สนามเด็กเล่น บริเวณเข้าแถวเคารพธงชาติ ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องผู้บริหาร ห้องพักครู ห้องประชุม ห้องสมุด ห้องประถมพยาบาล มีความสะอาดเรียบร้อยและสวยงาม มีการจัดบริเวณห้องน้ำของนักเรียนและครู แยกเป็นห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง มีความสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม ถูกสุขลักษณะของกรมอนามัย รวมทั้งยังมีแผนผังอาคารเรียน ที่แสดงตำแหน่งที่ตั้งของอาคารต่างๆภายในโรงเรียน สองจุดสอง ด้านการจัดการในห้องเรียน มีการจัดให้ห้องเรียน มีป้ายชื่อห้องเรียน ป้ายแสดงจำนวนนักเรียน ป้ายรูปสมาชิกห้องเรียน ป้ายความรู้ คติพจน์ หรือสุภาษิต มีไม้ประดับหรือสวนหย่อม ตามความเหมาะสมและสวยงาม ภายในห้องเรียน มีแสงสว่างที่เพียงพอ อากาศถ่ายเท มีสัญลักษณ์ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จัดป้ายแสดงผลงานนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน และจัดให้มีมุมต่างๆ ภายในห้องเรียน เช่น มุมอ่านหนังสือ มุมสบาย รวมทั้งชั้นวางสิ่งของ ตู้ อุปกรณ์ต่างๆ ของใช้ประจำวันที่จำเป็น สองจุดสาม ด้านความร่มรื่น สวยงาม จัดให้มีไม้ยืนต้น เพื่อให้ความร่มรื่น สวยงาม ใต้ร่มไม้ จัดเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักเรียน ครู และผู้ปกครอง บริเวณโดยรอบ ทั้งภายใน และภายนอกอาคาร มีความร่มรื่น สวยงาม มีมุมธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ และแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งยังจัดให้ห้องเรียน เป็นห้องเรียนธรรมชาติ ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม และพักผ่อนในยามว่าง ด้านที่สาม ด้านการจัดการขยะสิ่งแวดล้อม ทางโรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมที่ส่งเสริม ด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีโครงการธนาคารขยะ มีการจัดการคัดแยกขยะประเภทต่างๆ อย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ และประชาสัมพันธ์ การใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า การนำขยะรีไซเคิล มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ สื่อการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญ หรือโอกาสต่างๆ เพื่อรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ด้านที่สี่ ด้านความปลอดภัย สี่จุดหนึ่ง ความปลอดภัยภายในโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มีรั้ว ประตูเข้าออกที่มั่นคงแข็งแรง มีการจัดเวรยามควบคุม ดูแลนักเรียนประจำวัน และกำหนดจุดหรือสถานที่ในการรับส่งนักเรียน มีระบบทางเดินเท้า ทางรถยนต์ ติดป้ายเตือนความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น ป้ายจราจร ป้ายเตือนพื้นที่เขตอันตรายหวงห้าม จัดครูพูดหน้าเสาธง และเสียงตามสาย เตือนภัยในรูปแบบต่างๆ เพื่อย้ำเตือนนักเรียนให้ระวัง และป้องกันตนเองจากภัยต่างๆ เช่น ภัยจากคนหรือสัตว์ ภัยจากธรรมชาติ ภัยจากสื่อโซเชียล จากยาเสพติดเป็นต้น มีการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง อุปกรณ์ป้องกันไฟรั่ว และการจัดระบบระบายน้ำ ป้องกันน้ำท่วมขังอย่างเหมาะสม สี่จุดสอง ความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนประเมินความพร้อมผ่าน ไทย Stop โควิด Plus ที เอส พี Plus มีแผนรองรับการเผชิญเหตุโรคโควิด สิบเก้า โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ได้จัดทำแผนรองรับการเผชิญเหตุเพื่อใช้เป็นคู่มือ แนวปฏิบัติ เพื่อป้องกันการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเมื่อเกิดเหตุแล้ว จะมีแนวการปฏิบัติเพื่อเป็นแผนและแนวทางของโรงเรียน ดังแผนรองรับการเผชิญเหตุโรคโควิด สิบเก้า ข้อปฏิบัติในสถานศึกษา หนึ่ง คัดกรองวัดไข้ สอง สวมหน้ากาก ต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกคนตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน สาม ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าสู่โรงเรียน มีการเตรียมจุดสำหรับให้บริการเจลแอลกอฮอล์ บริเวณทางขึ้นอาคารเรียน หน้าห้องเรียน มีจุดบริเวณสำหรับอ่างล้างมือด้วยสบู่ บริเวณห้องน้ำ ทางเข้าโรงอาหารอย่างทั่วถึง สี่ เว้นระยะห่าง มีการจัดเตรียมสถานที่ต่างๆในโรงเรียน ให้มีการเว้นระยะห่าง อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ทั้งโต๊ะเรียน ในห้องเรียน ซึ่งเป็นห้องเรียนประจำ รองรับนักเรียนจำนวน สี่สิบ คน ที่นั่งรับประทานอาหาร ในโรงอาหาร มีการกั้นพลาสติกใส ระหว่างโต๊ะ และติดสติกเกอร์ ระบุตำแหน่งในการนั่งรับประทานอาหาร รวมทั้งจุดสำหรับรอซื้ออาหาร และจุดสำหรับยืนเข้าแถวหน้าเสาธง ห้า ทำความสะอาด โรงเรียนมีการทำความสะอาดพื้นที่โรงเรียนเป็นประจำ เช็ดถู ทำความสะอาดพื้นที่ที่สัมผัสต่างๆ อุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกัน ทั้งอุปกรณ์กีฬา เครื่องคอมพิวเตอร์ และอื่นๆ หก ลดแออัด โรงเรียนมีการดำเนินการลดความแออัด ทั้งการแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม สลับกันมาเรียน ห้องเรียนมีการเปิดประตูหน้าต่าง เพื่อระบายอากาศ รวมทั้งการแบ่งกลุ่ม ในการพักรับประทานอาหารกลางวันในแต่ละวัน จัดทำและปฏิบัติตาม มาตรการแนวทาง การกำกับ ดูแล ตาม หก มาตรการหลัก เอ็ม เอช ที อาร์ ซี โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ ส่งเสริมพัฒนา สถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียนและปลอดภัย